จุดแข็งของโค้ก โค้กเป็นผู้ที่เข้ามาเปิดตลาดเป็นรายแรก ทำให้เป็นที่สนใจและดึงดูดใจของผู้บริโภค ซึ่งสร้างความรู้สึกให้กับตัวผลิตภัณฑ์ว่าเป็นของแท้ มี positioning ที่ชัดเจน ทำให้ผู้บริโภคจดจำแบรนด์ได้อย่างแม่นยำ ไม่สับสนกับแบรนด์อื่น เป็นผู้นำทางการตลาด มีสัดส่วนในการครองตลาดน้ำดื่ม CSD สูง Brand Perception มียี่ห้อเป็นที่จดจำและอยู่ในใจของผู้บริโภค ย่อมแสดงถึงความสามารถในการเข้าถึงลูกค้าได้เป็นอย่างดี รวมทั้งการมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ โค้กใช้กลยุทธ์ Emotional Marketing และ Lifestyle มีทัศนคติด้านบวกและมองโลกในแง่ดี หรือดื่มโค้กอย่างไรแล้วมีความสุข จากแคมเปญ Coke Slice of Life เป็นแคมเปญที่เน้นกันที่ Emotional ล้วนๆ เพื่อต้องการสร้างความรู้สึกขึ้นในใจของผู้บริโภค และใช้อารมณ์ความรู้สึกในการตัดสินใจซื้อ ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่มีความสร้างสรรค์และตรงใจผู้บริโภคเป็นอย่างมาก จุดอ่อนของโค้ก มีสายการผลิตที่กว้างมาก จนยากที่จะควบคุมการผลิต โค้กมักถูกมองว่าไม่มี อินโนเวชั่น จะเห็นได้จากลายสินค้าที่มีให้เลือกไม่มากนัก และยังถือว่าน้อยกว่าคู่แข่ง ซึ่งอาจทำให้ผู้บริโภคหันไปทดลองสินค้าอื่นที่มีความแปลกใหม่ได้ง่าย เป็นเครื่องดื่มที่ไม่มีคุณค่าทางโภชนาการ ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ความสามารถในการขยายสายผลิตภัณฑ์มีค่อนข้างจำกัด โอกาส ตลาดยังเปิดกว้างสำหรับเครื่องดื่มไร้แอลกอฮอล์ การสื่อสารไร้พรมแดนทำให้ผลิตภัณฑ์เข้าถึงผู้บริโภคได้ง่ายขึ้น ลักษณะของสินค้า เนื่องจากตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นเครื่องดื่มโคลานั้นมีจุดต่างจากเครื่องดื่มอื่น ซึ่งผู้บริโภคเชื่อว่าดื่มแล้วช่วยสร้างความสดชื่น ซึ่งเป็นเสมือนจุดขายของสินค้านี้ การเข้าถึงผลิตภัณฑ์ของผู้บริโภคมีมากขึ้น เพิ่มความสะดวกให้กับผู้บริโภค ซึ่งก็เนื่องมาจากการพัฒนาทางเทคโนโลยีด้วย อุปสรรคของโค้ก มีสินค้าตัวแทน เนื่องจากตลาดเครื่องดื่มนี้มีการขยายออกอย่างแพร่หลาย ทำให้ผู้บริโภคมีทางเลือกมากขึ้นกว่าในอดีต ราคาของวัตถุดิบผันผวน เช่น ราคาน้ำตาลที่สูงขึ้น ย่อมทำให้ส่งผลต่อราคาต่อหน่วยของสินค้าด้วย หากราคาสูงขึ้น ความต้องการย่อมลดลง การแข่งขันที่รุนแรง ทั้งตลาดเดิมและเครื่องดื่มใหม่ๆ ที่พยายามเข้ามาเรื่อยๆ ทำให้การจะครองส่วนแบ่งตลาดจำนวนมากนั้นยากขึ้น ค่านิยมของผู้บริโภคมีการเปลี่ยนแปลง คือให้ความสำคัญเรื่องสุขภาพมากขึ้น ทำให้ผู้บริโภคลดการบริโภคเครื่องดื่มโคลาลง เนื่องจากไม่มีประโยชน์ต่อร่างกาย และให้ความสนใจกับสินค้าที่ให้ผลดีกับสุขภาพมากขึ้น
วิเคราะห์สวอทฟาร์มเฮ้าส์ จุดแข็ง 1. ฟาร์มเฮาส์เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักของคนไทยมาอย่างยาวนาน 2. เป็นผู้นำด้านการตลาดขนมปังไทย 3. มีความสามารถในการกระจายสินค้าสูง เนื่องจากฟาร์มเฮาส์มีรถขนส่งทั้งรถ 4 ล้อ 6 ล้อ และ 10 ล้อ เป็นจำนวนมาก 4. บริษัท เพรซิเดนท์เบเกอรี่ จำกัด บริษัทแม่ของฟาร์มเฮาส์ เป็นบริษัทใหญ่ที่มีเงินลงทุนสูง 5. มีเทคโนโลยีในการผลิตที่ทันสมัยและมีกำลังผลิตสูงมาก 6. มีบุคลากรที่มีความสามารถเป็นจำนวนมาก 7. มีสินค้าหลากหลายรูปแบบ จุดอ่อน 1. ผลิตภัณฑ์ฟาร์มเฮาส์ส่วนใหญ่เป็นขนมปังที่เน่าเสียได้ง่ายเนื่องจากเป็นสินค้าที่อายุสั้น 2. ไม่มีช่องทางการจัดจำหน่ายเป็นของตัวเอง 3. ความขัดแย้งภายในถึงขั้นเป็นคดีความต่างๆของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในองค์กร โอกาส 1. มียอดขายเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากผู้คนในปัจจุบันมีวิถีชีวิตที่เร่งรีบ ทำให้หันมาทานขนมปังมากขึ้น 2. มีตัวแทนจำหน่ายในต่างประเทศ ทำให้ยอดขายในต่างประเทศเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง 3. ธุรกิจส่วนอื่นๆของฟาร์มเฮาส์มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นค้าปลีกหรือร้านอาหาร อุปสรรค 1. ฟาร์มเฮาส์ไม่มีช่องทางการจัดจำหน่ายเป็นของตัวเอง ทำให้ต้องพึ่งพาบริษัท ซีพีออล จำกัด มากเกินไป ทำให้เกิดความเสี่ยงที่ซีพีออลจะผันตัวเข้ามาเป็นคู่แข่งคนใหม่ 2. การปรับค่าแรงขั้นต่ำจนทำให้ต้นทุนค่าแรงงานสูงขึ้น 3. ราคาไม่แน่นอนของวัตถุดิบอันเนื่องมาจากสภาพแวดล้อมภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นแป้งสาลี ไข่ น้ำมันปาล์ม ธัญพืชต่างๆ
ฟาร์มเฮาส์กลิ่นโคคาโคล่า เป็นขนมปังที่มาจากการผสมผสานจุดแข็งระหว่างสองแบรนด์ดัง อย่างฟาร์มเฮาส์และเครื่องดื่มโค้ก จนนำไปสู่การพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ จุดเด่นของฟาร์มเฮาส์คือ ขนมปังที่มีคุณภาพสูง นุ่ม อร่อย เป็นแบรนด์ขนมปังที่ผู้บริโภคชาวไทยไว้วางใจมากที่สุด จุดเด่นของโค้กคือเครื่องดื่มยอดนิยม มีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักทั่วโลก มีภาพลักษณ์ที่ดี รสชาติเป็นเอกลักษณ์ Key Message ฟาร์มเฮาส์โคล่า เนียนนุ่ม หวานหอม เต็มคำ เป็นการสื่อให้เห็นถึงการรวมเป็นหนึ่งเดียวระหว่างขนมปังฟาร์มเฮาส์และเครื่องดื่มโค้ก จนกลายมาเป็นขนมปังที่เนียนนุ่ม รสหวาน สัมผัสถึงกลิ่นโคล่าทุกครั้งที่ทาน